ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตอนนี้เรามีแสดงการสนับสนุนด้วย Super Thanks มาแล้วถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราช่องเกี่ยวกับให้ความรู้และมีประโยชน์หลายอย่างก็สามารถกดตรงนี้ให้เราได้นะครับถ้าใครอยากสนับสนุนก็ขอขอบคุณด้วย สวัสดีด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TRA CPT วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาอยู่กับอ่า เกมนะครับไม่ใช่เกมนะครับเกมอะไรเจอไม่ใช่วันนี้จะพาทุกคนมาอยู่กับเน็ตนะครับของ ดีแทค นะครับตัวแรกนะครับที่ผมจะบอกทุกคนนะครับขอฝากทุกคนครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม กด subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปที่ดีมีประโยชน์จาก ช่องของเรานะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผมนะ ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับผมนะ ก็นั่นแหละนะครับอย่าลืมนะทุกคนเลยนะครับนะ ฝากกดติดตามเลยนะครับไม่งั้นมีพลาดแน่นอนนะครับจากช่อง ของเรานะครับก็บอกได้เลยนะครับเน็ต ดีแทค นะครับ มันจะแรงดีมันไม่แรงก็ ต้องมารอนะดูนะครับว่ามันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่าครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดสมัครด้วยนะครับผมก็ดอกจันหนึ่งศูนย์สามดอกจันแปดเสียบดอกตัวนี้เป็นหนึ่งกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวันและตัวต่อไปดอกจันสองสองสองดอกจันสอง เก้าสี่เสียบดอกตัวนี้เป็นสิบกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน เราลองกดสมัครดูได้ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันสองสองสองดอกจันสี่แปดแปดเสียบดอกวันนี้เป็นสิบกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ก็ทุกคนก็ลองกดสมัครกันดูได้นะครับผม ตามนี้เลยนะครับก็ลองดูได้ครับผม ที่ผมบอก ทุกคนไปนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามได้นะครับผม ถ้ามันยังไงนะ แล้วตัวต่อไปดอกจันหนึ่งศูนย์สี่นะครับดอกจัน ห้าศูนย์หนึ่งเสียบดอกตัวนี้เป็นเน็ตอยู่ที่หนึ่งกิกสิบกิกใช้งานได้ที่ สามวัน และตัวต่อไปก็จะเป็นดอกจันสองสองสองดอกจันสี่แปดเสียบดอกตัวนี้เป็นหนึ่งกิกใช้งานได้ที่หนึ่งวัน ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเน็ตของ ดีแทค นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการที่เราจะลงคลิปสำหรับเน็ต ดีแทค หรือ เอ เอส ก็เอาติดตามได้เลยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้นะ ขออย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วย นะครับผมสำหรับเน็ต ดีแทค ในวันนี้นะครับผม ก็นั่นแหละนะครับผมฝากกดติดตามไว้ ในใจอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็ทุกคนน่าจะ อันนี้แน่นอนนะครับ ชอบแน่นอนแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ มันใช้งานได้จริงครับบอกได้คำเดียวครับ ว่าสุดยอดแต่เจอกันครับ